ค่ำมืดแล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ ส่งคลิปนะคะ เป็นคลิปวิวยามค่ำนะคะ ก็จะเดินเร็วเดินเร็วไปอย่างระบัวผันเพันว่าก็ทำการใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ก็เป็นการใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะ เป็นปุ๋ยเม็ดนะคะ แบบวานแบบโบราณค่ะ ก็จะไปวิวไวเพราะว่ารีบอยู่นะคะ เป็นขออนุญาตคลิปไวนะคะ ก็จะเดินไปไหนล่ะแปลงนาข้าวค่ะ แปลงนาข้าวยามค่ำๆนะคะ ถือว่าเป็นมืดแล้วค่ะ มืดแล้ว มืดแล้วแต่ก็ยังมีแสงสว่างมาจากไสล่ะนะแสงมาจากพระอาทิตย์นะคะ มองเห็นนี่เกิ้งเดือนดาวคุณเห็นว่าเกิ้งเดือนดาวอยู่บนท้องฟ้านะคะ ก็คือบ้านอีสานเรียกเกิ้งเดือนดาวก็คือพระจันทร์นะคะ พระจันทร์ก็เสี้ยวนิดเดียวนะคะ ฝูงกาก็บินกลับบ้านแล้วนะคะ สวยงามบัวผันเอากระสอบปุ๋ยมาล่างพี่น้องมาล่าง เพราะว่าดูแลในแปลงนาข้าว ในส่วนที่ปุ๋ยยังหลงเหลืออยู่ในกระสอบจะได้ ลงแปลงนาข้าวนะคะ ไม่สูญเสียเปียเปล่าค่ะ ก็จะทำการนะคะทำการล่างล่างกระสอบก่อนพี่น้องก็จะเป็นยังซี่แหละล่างกระสอบก่อนเด้อค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะว้าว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 งามซะเหลือเกินนะคะอีหยังล่ะบัวผันก็นี่ไงน้ำค้างนะคะ น้ำค้างจากปลายข้าวงามเหลือเกินนะคะ ก็เอาไอดินนะคะหอมหอมค่ะ หอมไอดินแล้วก็หอมน้ำนะคะ หอมพื้นดินค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า